เพลงฟ้านะครับในท่อน verse นะครับจะเล่นคอร์ดละ สอง ห้อง แต่ละคอร์ดเนี่ยเราก็จะนับไป หก ใช่ไหมแล้วก็เล่นอีกต่ออีกรอบหนึ่งจากนั้นค่อยเปลี่ยนคอร์ดยกตัวอย่างนะครับคอร์ดแรกก็เป็น A ใช่ไหมฮะ A major เซเว่น แล้วก็ไปต่อที่ C sharp minor เซเว่น A major เซเว่น เนี่ยก็เล่นไปเลยครับ หก ครั้ง สอง รอบ จะนับเป็น สิบสอง ก็ได้ แต่ว่าพี่ภูจะให้ยึดที่นับ หก ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่เนี่ยเราก็จะดีดพร้อมกับตบสายไปด้วยนะฮะ เสียงจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ พอเราคล่องเราก็เพิ่มความเร็วเข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมว่าให้เน้นที่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะขยับข้อมือนิดเดียวนะฮะ